สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินจากทางรัฐบาลมาฝากกันค่ะ โดยวันนี้เราได้นำกำหนดวันที่จะได้รับเงินจากกลุ่มประกันสังคมทั้ง 3 มาตรามาฝากกัน ก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ จากการที่ประกันสังคมได้มีการโอนเงินเยียวยาให้ทั้งนายจ้าง แรงงาน ลูกจ้าง ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้ม 29 จังหวัดใน 9 กิจการ ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐบาล พร้อมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการโอนเงินเยียวยาประกันสังคม ล่าสุดกระทรวงแรงงานและสำนักงานประกันสังคม ได้ย้ำให้ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ให้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน กับบัญชีธนาคารที่มีอยู่ ก่อนจะเริ่มดำเนินการโอนเงินภายในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป สำหรับการโอนเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 ในพื้นที่สีแดงเข้ม 16 จังหวัด จะเริ่มโอนเงินคนละ 2,500 บาท ในวันที่ 20 สิงหาคม สำหรับการโอนเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 39 ในพื้นที่สีแดงเข้ม 13 จังหวัด จะเริ่มโอนเงินคนละ 5,000 บาท ในวันที่ 23 สิงหาคม วันที่ 24 สิงหาคม โอนเงิน 5,000 บาท ให้กับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 ใน 13 จังหวัดแรก เรียงตามเลขหน้าบัตรประชาชน 10 ถึง 16 วันที่ 25 สิงหาคม โอนเงิน 5,000 บาท ให้กับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 เรียงตามเลขบัตรประชาชน 17 ถึง 34 วันที่ 26 สิงหาคม โอนเงิน 5,000 บาท ให้กับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 เรียงตามเลขหน้าบัตรประชาชน 35 ถึง 89 วันที่ 27 สิงหาคม โอนเงิน 5,000 บาท ให้กับผู้ประกันตนประกันสังคม มาตรา 39 และมาตรา 40 ใน 16 จังหวัด อย่างไรก็ตาม ผู้ประกันตนสามารถสอบถามผ่านสายด่วนประกันสังคม 1506 ได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง หรือตรวจสอบเว็บไซต์สิทธิโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตน มาตรา 33 39 และ 40 .go.th ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตารางการโอนเงินที่ชัดเจนแล้วนะคะ ว่ากลุ่มไหนจะได้รับเงินในวันที่เท่าไหร่ ตอนนี้อย่าลืมผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน และอย่าลืมเช็คด้วยว่าบัญชีที่เราใช้ผูกพร้อมเพย์นั้น ยังเป็นบัญชีที่ใช้อยู่ไหม เคลื่อนไหวอยู่ไหม ตรงนี้นะคะ เน้นย้ำให้ลองเช็คเลย เพื่อเมื่อถึงกำหนดวันที่เขาโอนเงินแล้ว เงินก็จะได้เข้าบัญชีสามารถกดใช้ได้เลย ถ้าใครได้รับเงินแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครค่ะ